สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุน วันนี้จะมาพูดถึงหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ อาวุธนะครับผมเกี่ยวกับสงครามนะครับ ตอนนี้รัสเซีย ประกาศกร้าวเลยนะว่า ไม่อยากจะรบแต่พร้อมที่จะรบกับยุโรปนะ เป็นคำพูดที่ย้อนแย้งมากนะปูตินนะ ความหมายของเขาก็หมายความว่า เขาพร้อมแล้วที่จะรบกับยุโรปนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่ เขาไม่ได้ตามในสิ่งที่เขาต้องการหรือว่า ยุโรป บังอาจที่จะ มาแย่หรือมากระตุกหนวดเสือนะเหมือนที่เขมรทำกับเราอย่างนี้นะครับ รัสเซียไม่ยอมนะครับแล้วปูตินเขาเอาจริงนะ เขาไม่ยอมใครอยู่แล้วนะครับ ประธานาธิบดีทรัมป์เขาก็ รู้ตัวดีนะว่า ไม่สามารถที่จะห้ามรัสเซียได้นะ ตัวเขาเองเขาก็ไม่กล้าที่จะไปเจรจาเองนะเพราะว่าถ้าไปเจรจาแล้วไม่สำเร็จมันเสียหน้ามากนะ ก็เลยส่งลูกเขยไปแทน แต่ถ้าไม่ให้คนสำคัญไปเลยก็เหมือนไม่ให้เกียรติรัสเซียนะ อย่างน้อยส่งลูกเขยไปก็คือ ยังให้เกียรติรัสเซียนิดนึงประมาณนั้นนะครับ แต่ในท้ายที่สุดแล้วรัสเซียก็ปฏิเสธนะ ข้อตกลงสันติภาพ อะไรต่างๆที่อเมริการ่วมกับยูเครนยื่นไปนะรัสเซียปฏิเสธทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้น มันทำให้หุ้นที่เกี่ยวกับ สงครามเกี่ยวกับอาวุธ ตอนนี้ขึ้นนะครับเพราะภาวะตึงเครียด ไม่ว่าจะเป็น ONDS นะตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ซึ่งได้สัมปทานในการสร้างโดรนนะ โดรนเพื่อการสงครามนะให้กับยูเครนนะครับ เป็นบริษัทสหรัฐที่ได้สัมปทาน เป็นหนึ่งในบริษัทที่ได้สัมปทานในการผลิตโดรนให้ยูเครนนะครับ แล้วก็ Lockheed Martin นะ LMT ผลิตขีปนาวุธนะครับ พิสัยใกล้พิสัยไกลต่างๆนะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวที่หุ้นจะขึ้นในภาวะ ตึงเครียดสงครามแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ RTX นะครับ แล้วสิ่งที่จะตามมาเวลามีสงครามก็คือการใช้น้ำมันนะการใช้น้ำมันการใช้พลังงานนะครับเพราะว่ารถยนต์รถถังไฟฟ้ายังไม่มีนะ ตอนนี้น้ำมันก็ยังเป็นสิ่งสำคัญอยู่เพราะฉะนั้น น้ำมันหลายๆตัว ก็จะเริ่มหุ้นจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ต้องจับกระแสโลกให้ดีๆนะครับ ภาวะต่างๆมันมีผลกับตลาดหุ้นทั้งหมดนะ ไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ให้เชื่อตัวคุณเอง ใช้วิจารณญาณ ใช้การตัดสินใจของคุณนะครับ ว่าจะลงทุนในอะไร แต่ภาวะเสี่ยงอย่างนี้ผมบอกได้เลยว่า หุ้นที่เกี่ยวกับสงครามอะขึ้นแน่นอน แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้คือทองคำนะ ในพอร์ตเราต้องมีทองคำนะครับ ตอนนี้อย่างน้อยๆต้อง 30% นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ถ้าเกิดสงครามเกิดขึ้นเนี่ย ทองคำอาจจะต้องเพิ่มไปถึง 80% เลยนะครับ เพราะว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าและก็ยั่งยืนนะ